การ์ตูนนิทานหรรษาตอน คนขี้เหนียวกับทองคำ
ณหมู่บ้านที่มีความเจริญแล้วแห่งหนึ่ง
อรุณสวัสดิ์ครับลุงมี วันนี้ไม่ออกไปไหนเหรอ เห็นอยู่แต่บ้านทั้งวันน่าเบื่อจะตายไปอะ
โอ้ยออกไปทำไมให้มันเสียแต่เงินเสียแต่ทองออกไปข้างนอกทีก็ต้องเสียเงินค่าเดินทางค่าอาหารสิ้นเปลืองเปล่าๆ
แม่ลุงมีจะเก็บเงินเก็บทองกันไปถึงไหนอายุก็มากแล้วทำงานมาทั้งชีวิตน่าจะซื้อความสุขใส่ตัวเองตอนบั้นปลายชีวิตบ้างสิ ลูกหลานก็ไม่มีลุงน่าจะออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงของลุงบ้างสิจ๊ะ
โอ้ยฉันน่ะไม่จำเป็นจะต้องคบเพื่อนหรอกเจอกันทีไรก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนชอบขอยืมแต่เงินให้ยืมก็ผัดผ่อนบิดพลิ้วร่ำไปน่าเบื่อ
แหมก็ลุงมีน่ะใครๆก็รู้ว่าอยู่ตัวคนเดียว เงินทองก็มีมากมาย ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากบ้าง มันก็ไม่ไปไหนเสีย ผลบุญก็กลับมาหาลุงเองนั่นแหละครับ
โอ้ยทุกวันเนี้ยฉันก็เลี้ยงไอ้เจ้าปุยสุนัขเพื่อนยากหนึ่งตัวก็เสียค่าใช้จ่ายพอควรอยู่แล้วแถมยังมีนิ่มสาวใช้อีกตั้งคนเฮ้ยแต่ก็ต้องอดทนหน่อยซื้อแรงงานอ่ะนะทำงานบ้านเองเดี๋ยวก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเสียค่ายุกค่ายาแพงกว่าค่าแรงงานคนใช้ซะอีกนะ ฉันไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรหรอกนะฉันไม่ยุ่งกับใครใครก็ไม่ต้องมาเบียดเบียนฉันสมบัติที่ฉันมีอยู่ฉันจะเก็บรักษาไว้ตลอดนั่นแหละ
ครับเฮ้ย
จากนั้นเพื่อนบ้านและลุงมีต่างก็แยกย้ายกันไปในขณะที่ลุงมีกำลังเดินเข้าบ้านคำพูดของเพื่อนบ้านเมื่อสักครู่ทำให้ลุงมีฉุกคิดถึงเรื่องสมบัติของตนที่ฝังดินไว้รอบๆบ้านแกจึงรีบไปขุดสมบัติเหล่านั้นขึ้นมาตรวจดูว่ายังครบถ้วนดีอยู่หรือไม่
<laughs> เจ้าปุ้ยเอ้ยเจ้ารู้ไหมว่าฉันน่ะมีทรัพย์สมบัติมากน้อยแค่ไหน โอ้ยโอ้ยนับไม่ถ้วนหรอกทั้งชาติก็ใช้ไม่หมด <laughs> อยากรู้ไหมว่าทำไมก็เพราะว่าฉันไม่ได้ใช้มันยังไงเล่าเก็บไว้ไม่ให้ใครหรอก <laughs> เจ้าน่ะมีบุญนะรู้ไหมที่ได้เห็นทรัพย์สมบัติทั้งหมดของฉันฉันน่ะไว้ใจเจ้าเพราะเจ้าน่ะพูดไม่ได้นะเจ้าปุ้ย
เจ้าปุยเดินวนไปรอบต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วก็พยายามใช้เท้าขุดดินใต้ต้นไม้นั้นพร้อมส่งเสียงเห่าเพื่อเรียกลุงมี
เป็นอะไรไปอ่ะเห่าเสียงดังเชอะเจ้าปุ้ยมีอะไรเหรอไอ้แล้วมาขุดอะไรกันเนี่ยไหนขอดูบ้างเด้ โอ้โหตายแล้วฉันลืมไปว่าฉันยังฝังแหวนทองคำไว้ตรงนี้อีกเหรอเนี่ยตายละเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนี่โอ้ยขอบใจเจ้าบ้านนะเจ้าปุ้ยเฮ้ยเราจะต้องเอาสมบัติทั้งหมดไปขายแล้วก็เอาเงินไปแลกซื้อเป็นทองคำแท่งโตๆแท่งเดียวจะดีกว่าจะได้เก็บรักษาได้ง่ายๆ
ลุงมีได้ขายสมบัติของแกที่มีอยู่ทั้งหมดไปแลกซื้อทองคำแท่ง และลุงมีแกก็ยังนำทองคำแท่งกลับมาฝังดินไว้ที่หลังคาบ้านของแกอีก ถึงกระนั้นก็ยังห่วงและก็กังวลว่าทองคำแท่งที่แกฝังดินไว้นั้นอยู่ปลอดภัยดีหรือไม่ ลุงมีหมั่นไปตรวจดูแลทองคำแท่งนั้นแทบทุกวัน จนเป็นที่ผิดสังเกตของนิ่มสาวใช้
นั่นแน่ลุงมีจอมขี้เหนียวเอาทองคำแท่งของมีค่ามาฝังไว้ใต้ดินนี่เองโถ่เอ้ยตาแก่จอมตืดไม่รู้จักใช้ของมีค่า <laughs> เสร็จนางนิ่มล่ะหวานเรา <laughs>
ทันทีที่ลุงมีเดินออกจากบริเวณที่ฝังสมบัติ สาวใช้ที่สะกดรอยตามหลังมานั้น ก็รีบกุลีกุจอแอบไปขุดหลุมเอาทองคำแท่งนั้นของลุงมีหอบหนีออกจากบ้านไป วันถัดมาลุงมีได้มาขุดดินเพื่อดูทองคำแท่งที่ฝังเอาไว้ แต่ก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบแต่หลุมดินที่ว่างเปล่า ลุงมีทั้งเสียดายแล้วก็เสียใจ
ตายแล้วช่วยฉันด้วยสิ สมบัติของฉันที่มีถูกขโมยไปหมดเลยไม่รู้ว่าใครขโมยไปด้วยล่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันเสียดายจริงๆเลยนะอุตส่าห์เก็บไว้ตั้งแต่หนุ่มแต่อ่อนเลยล่ะเนี่ย ฉันจะทำยังไงดี
เฮ้ยแล้วจะให้ฉันช่วยยังไงล่ะลุงเอางี้สิลุงก็เอาก้อนหินใส่หลุมแล้วก็คิดว่ามันเป็นทองสิเพราะยังไงนะลุงก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนี่นาจริงไหม
รู้อย่างเดียวนะฉันไม่น่าจะเอาของมีค่าของฉันไปฝังดินไว้อย่างนั้นเลย แต่ฉันคิดได้ก่อนหน้านี้ของมีค่าของฉันมันก็คงจะติดอยู่กับตัวของฉันและก็คงเอาไปใช้ประโยชน์จากอื่นได้อีกตั้งเยอะเลย <laughs> ไม่น่าเลย
จบแล้วครับน้องๆ และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าของมีค่าย่อมเป็นของที่ไร้ค่าหากไม่นำมาทำให้เกิดประโยชน์ แล้วพบกันใหม่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย